ในช่วงตรุษจีน ชาวเมืองกุ้ยหยาง 100,000 คนมาจาริกแสวงบุญบนภูเขาลูกนี้ พวกเขาจะเก็บรวบรวมฟืน เพราะเชื่อว่าจะทำให้โชคดีและร่ำรวย พวกเขากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดหงฝู ซึ่งเป็นวัดเซน แต่ดาวเด่นของที่นี่คือลิงแสม พวกมันรู้ว่าต้องทำอย่างไรกับกลุ่มคน พวกมันอยู่ดีกินดีบนเขาลูกนี้ก็เพราะมนุษย์ เลือกอาศัยอยู่ใกล้ชิดกับนักท่องเที่ยวในเมืองใหญ่ และไม่มีวันไหนที่ลิงแห่งเขาเฉียนหลิงจะได้รับอะไรมากมายเท่าวันนี้ พวกมันอยากดื่มกินและฉลองปีใหม่มากพอๆกับมนุษย์ ตัวจ่าฝูงก็เหมือนลิงทั่วไป มันมีกระเป๋าพิเศษตรงแก้ม เพื่อไม่ให้อาหารที่คนให้มามากเกินไปเสียของ ทุกวันนี้อาหารส่วนใหญ่ของมันได้จากนักท่องเที่ยว มีความกังวลว่าในการพึ่งพากันแบบนี้ มันกับฝูงลิงที่มันดูแลอาจเสียทักษะหาอาหารและเก็บรวบรวมอาหาร คนส่วนใหญ่ให้อาหารอย่างมีความรับผิดชอบ ผลไม้ ถั่ว อาหารทั่วไปของลิงในธรรมชาติ ชนิดพันธุ์สัตว์ที่ปรับตัวเข้ากับเมือง โดยเข้าถึงอาหารได้เป็นประจำ ทำให้ลิงแสมฝูงนี้ขยายจำนวนจาก 30 ตัวเป็นมากกว่า 600 ตัว ที่อาศัยอยู่บนภูเขาในปัจจุบัน พวกมันอาจเปลี่ยนอุปนิสัยการหากิน แต่เมื่อนักท่องเที่ยวลงเขาเพื่อไปหาแสงสีในเมืองหมดแล้ว จ่าฝูงจะนำฝูงออกจากจุดท่องเที่ยว แล้วกลับไปอยู่บนยอดไม้ ไปอยู่กับสังคมของพวกมันเอง มีการศึกษาความฉลาดของลิงมายาวนาน แต่ความสามารถของสัตว์ที่อาศัยในเมืองอีกชนิดหนึ่งเพิ่งได้รับความสนใจ ฤดูหนาวในปักกิ่ง อุณหภูมิอาจลดลงได้ถึง -15 องศาเซลเซียส ขณะผู้คนกลับเข้าบ้าน สัตว์สายพันธุ์อื่นแห่กันเข้ามาในเมือง เสียงร้องของอีกากินซากที่บินวนอยู่ด้านบนกลบเสียงเมืองไปหมด ด้วยความกว้างปีกถึง1 เมตร พวกมันร่อนเหนือเส้นขอบฟ้าได้อย่างง่ายดาย ปกติอีกากินซากเป็นสัตว์สันโดษ แต่พวกมันจะเข้าสังคมในฤดูหนาว เมื่อรวมตัวกันเป็นกลุ่มเพื่อหลับนอนหรือเกาะคอนร่วมกัน ปีนี้คาดว่าอีกาจะมาที่ปักกิ่ง 12,000 ตัว ลงมายังพื้นที่เล็กๆของเมืองนี้ และเกาะที่ต้นป๊อปลา 2-3 ต้น ผู้เชี่ยวชาญที่มหาวิทยาลัยแคมบริดจ์ในอังกฤษเชื่อว่าขนาดของฝูงแสดงถึงสติปัญญาของพวกมัน การอาศัยอยู่เป็นฝูงเป็นงานที่ซับซ้อน เพื่อให้สมาชิกฝูงเติบโตและโดดเด่นจากกลุ่ม พวกมันต้องเข้าใจการทำงานร่วมกัน หรือการจัดการสังคมของมัน สัตว์ที่ต้องพึ่งสังคมมากอย่างโลมา ลิง และมนุษย์ แสดงความมีสติปัญญามากที่สุด และฝูงกากินซากก็อาจเป็นเช่นเดียวกัน ผู้เชี่ยวชาญพบว่าขนาดสมองของมันใหญ่กว่าปกติเมื่อเทียบกับขนาดตัว เป็นเช้าที่เหน็บหนาวในปักกิ่ง ที่สวนสาธารณะ นกสารพัดชนิดอยู่บนน้ำ แต่อีกาที่มุ่งมั่นตัวหนึ่งกับเพื่อนที่ตามกันมามุ่งหน้าตรงไปที่น้ำแข็ง มันไม่ได้ต้องการเจาะน้ำแข็ง แต่กลับใช้ให้เป็นประโยชน์อย่างชาญฉลาดด้วยการลับจะงอยปากกับผิวน้ำแข็ง แต่อีกาเหล่านี้ต้องระวังตัว มีสัตว์ผู้ล่าอยู่ที่สวนนี้เช่นกัน เมื่อจะงอยปากคมเป็นมีดโกนแล้ว สัตว์กินซากจอมฉวยโอกาสจึงรู้สึกมั่นใจขึ้นมาก และเห็นเหยี่ยวชวากำลังกินหนู และมันก็อยากกินด้วย มันเล่าแผนให้พวกของมันฟัง ที่พากันรายล้อมอยู่เพื่อคอยช่วยเหลือ พวกมันปรับตัวง่ายและจะกินทุกอย่างที่หาได้ ทั้งพืชและสัตว์ และพวกมันไร้ซึ่งความกลัว ด้วยการใช้เครือข่ายแข็งแกร่งที่สร้างขึ้นในฝูง อีกาจ่าฝูงสั่งให้ตัวอื่นจัดการกับนกล่าเหยื่อ 4 รุม 1 เหยี่ยวตัวเล็กยังจับหนูไว้ ใช้กรงเล็บกำจิกไว้แน่น ในที่สุดกลุ่มอีกาก็ยอมแพ้ แต่อีกาที่ดื้อรั้นมีความคิดที่ดีกว่า จะกินซากสัตว์ไปทำไม ในเมื่อเรามีแหล่งอาหารถาวร มันจึงนำฝูงไปที่สวนสัตว์ปักกิ่ง สวนสัตว์คือโลกย่อส่วนที่มีที่อยู่อาศัยมากมายและระบบนิเวศหลากหลาย ฝูงกาเลือกไม่ถูกว่าจะบินลงตรงไหน มันมาถึงพอดีกับเวลาให้อาหารสัตว์ ซึ่งมันจะได้ชิมอาหารหลายอย่าง แอบเข้าไปในรางอาหารซึ่งไม่มีใครเฝ้า ฝูงกากินธัญพืชแอฟริกาของม้าลายอย่างเอร็ดอร่อย กระทั่งมันถูกขับไล่ เลยย้ายไปกินเห็บไรและแมลง ที่อาศัยอยู่บนเขากวาง ก่อความรำคาญให้เจ้าของเขา1 ชั่วโมงก่อนดวงอาทิตย์ตก ขณะอุณหภูมิเริ่มลดลง ฝูงกาของเรามุ่งหน้ากลับเข้าเมือง ซึ่งอบอุ่นที่สุด นี่คือช่วงที่พวกมันเสียงดังที่สุด บินวนกลางท้องฟ้า จัดกลุ่มฝูงใหม่ นกเค้าแมวตื่นขึ้น ขณะอีกาบินกลับที่พัก ขณะอีกาของเราและพรรคพวกเจริญเติบโตและปรับตัวเข้ากับชีวิตในเมือง สัตว์ผู้ล่าตัวสำคัญของมัน นกเค้าแมวหูสั้นไปได้ไม่ค่อยดีนัก เมื่อป่าซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติของมันลดน้อยลง นกเค้าแมวจึงเข้ามาที่ปักกิ่ง สัตว์หากินกลางคืนชนิดนี้ถูกห่วงโซ่อาหารในเมืองดึงดูดเข้ามา ที่นี่มีอะไรให้กินเสมอ แต่พอมาถึง พวกมันก็ต้องตกใจกับสิ่งที่ไม่คุ้นเคย ในเมืองที่มีความเคลื่อนไหวตลอดเวลา ยากที่จะหามุมสงบเพื่อนอนหลับในตอนกลางวัน และแสงไฟนีออนตามถนนทำให้ซุ่มล่าเหยื่อได้ยาก นกเค้าแมวในเมืองขี้กลัวและเงียบขรึม ต้องให้ชาวเมืองคอยช่วยเหลือ ในฐานะผู้สร้างเมืองและเป็นเจ้าบ้านของสัตว์ป่า ผู้คนมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบที่จะปกป้องสัตว์ที่หลงมาอาศัยชนิดนี้ ที่ศูนย์ฟื้นฟูนกล่าเหยื่อในปักกิ่งจะคอยตรวจสอบดูแลนกธรรมชาติที่อยู่ในเมือง ทั้งนกเค้าแมว เหยี่ยวขนาดเล็กและนกแร้ง โดยรับนกที่ต้องช่วยเหลือในการปรับตัวเข้ามาดูแลมีคนพบนกเค้าแมวตัวนี้ขนที่ปีกหัก ขนปีกของนกเค้าแมวออกแบบมาเป็นพิเศษ เป็นหยักฟันเลื่อยเหมือนหวีผม เพื่อไม่ให้เกิดลมแปรปรวน เวลามันบินจึงเงียบสนิท ด้วยวิธีนี้เวลามันลอบเข้าหาเหยื่อจึงจับเหยื่อได้ เหยี่ยวขนาดเล็กก็มีเข้ามา พวกเขาลับจะงอยปากให้มัน จะงอยปากของมันสั้น โค้ง คว่ำลง และปลายงอเป็นตะขอ มีไว้เพื่อจิกและฉีกทิ้งเหยื่อ ในธรรมชาติ นกล่าเหยื่ออย่างเค้าแมวตัวนี้ จะลับจะงอยปากด้วยการกัดกระดูกตัวตุ่นและหนูนา ซึ่งเป็นอาหารหลักของมัน แต่ในเมืองใหญ่ พวกมันกินเศษอาหารเหลือทิ้งที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อจะงอยปากของมัน นั่นหมายความว่าจะงอยปากจะยาวเกินไป หลังพักฟื้นอยู่หลายสัปดาห์ ก็ถึงเวลาปล่อยนกเค้าแมวตัวนี้ ทีมงานขับรถออกนอกเมือง ห่างจากตัวเมือง 10 กิโลเมตร
后头就是山，前面就开矿，我觉得就挺好，就不给它放地上。
นี่คือสภาพแวดล้อมตามธรรมชาติของนกเค้าแมว คืนนี้นกเค้าแมวตัวนี้จะเสี่ยงดวง โดยออกล่าในธรรมชาติอีกครั้ง หวังว่ามันจะไม่ถูกแสงสีในเมืองดึงดูดให้กลับมา คุ้ยกินอาหารที่หาได้ง่ายๆ เมืองหนานจิงตั้งอยู่ทางตะวันออกของประเทศจีน ห่างจากเซี่ยงไฮ้ไปทางตะวันตกเฉียงเหนือ 200 กิโลเมตร เลียบแม่น้ำยางซีที่ยิ่งใหญ่ เคยเป็นเมืองหลวงเก่าของประเทศจีน จากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา ชาวหนานจิงให้ความเคารพสภาพแวดล้อม และนำมาผสมผสานกับเมืองที่อาศัยอยู่ และไม่มีที่ไหนในหนานจิงที่จะเชิดชูธรรมชาติเท่าที่เขาจื่อจินซาน ที่นั่นมีต้นไม้หนาแน่นเป็นที่อยู่ของพืชกว่า 600 ชนิดพันธุ์ สัตว์ชนิดหนึ่งที่อยู่ในป่าลึกของเขาจือจินซาน ทนแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นไม่ได้ ต้องมืดสนิทถึงจะมองเห็นในเวลากลางคืน ซึ่งคือความอยู่รอดของสัตว์ชนิดพันธุ์นี้ ยามค่ำใกล้เข้ามา และผู้คนกำลังพากันมาที่เขาจือจินซานเพื่อชมภาพอันงดงาม หิ่งห้อย ด้วงปีก ส่งข้อความรักออกไป หิ่งห้อยต้องอาศัยแสงของตัวเองเพื่อสืบพันธุ์ มันเปล่งแสงออกมาจากท้องน้อย สร้างขึ้นจากปฏิกิริยาเคมีในร่างกาย และการสืบพันธุ์คือสัญญาณว่าต้องการหาคู่ และตัวเมียที่พร้อมผสมเข้าใจภาษานี้ดี ก็โต้ตอบกลับด้วยแสงกระพริบของตัวเอง ดูเหมือนหิ่งห้อยตัวเมียจะชอบตัวผู้ที่แสงสว่างมากกว่า และตัวที่กระพริบแสงเร็วกว่า แต่ผู้เชี่ยวชาญบางคนเชื่อว่าตัวผู้ที่เจ้าเล่ห์จะเลียนแบบแสงกระพริบของหิ่งห้อยตัวเมียที่ไม่อยากผสมพันธุ์ ด้วยวิธีนี้มันจะลดคู่แข่งลงได้ จำนวนหิ่งห้อยทั่วโลกลดลง เมื่อเมืองโอบล้อมป่า มลภาวะทางแสงทำให้หิ่งห้อยไม่สามารถและไม่อยากเปล่งแสงบ่อย จึงลดโอกาสที่พวกมันจะขยายพันธุ์ แต่ที่หนานจิง ประชากรหิ่งห้อยเจริญเพิ่มพูน เป็นเพราะการอยู่ร่วมกันอย่างดีด้วยความเคารพ ตอนกลางคืนเขาจือจินซานมืดสนิท มีแสงสว่างเพียงเล็กน้อยนำทางนักท่องเที่ยวขึ้นลาดเขา